สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงเย็นวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนั่นก็คือ วันออกพรรษาเนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันที่ พระพุทธเจ้านะคะเสด็จลง จากสวรรค์นะคะ มายังโลกมนุษย์นะคะ ในภารกิจอันสำคัญนี้คือพระองค์ได้ไปโปรด พระมารดานะคะของพระองค์บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะคะ แล้วก็พระองค์ประทับอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพเทวโลกนะคะ จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สวรรค์โลกมนุษย์และโลกนรกนะคะ บาดาลก็จะเห็นกันในทุกภพภูมินะคะ ตามพุทธประวัติเนาะในครั้งนั้นจะมีสมเด็จพระศาสดาเนี่ย นะคะท่าน แสดง การลงมานะคะ แล้วก็ด้วย กฤดานุภาพนะคะอภินิหารของความเป็น องค์พระศาสดานะคะ ก็ทำให้ เรามองเห็นในภพภูมิต่างๆนะคะ บางคนยังไม่ศรัทธาเลื่อมใสก็กลับกลายมาศรัทธาเลื่อมใสอย่างมากมาย วันนี้เองนะคะ yasotharaก็จะเดินทางไปสวดมนต์ <coughs> แล้วก็จะไปทำสมาธิวิปัสสนานะอาจจะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ เพราะว่าด้านหน้าวัดนี้ก็จะมีกิจกรรมในการ เป็นเทศกาลนะคะ เป็นเทศกาลอาหารนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการพัฒนาจิตวิญญาณของเรานะคะ เราก็สามารถ ที่จะไปทำความดีได้นะคะ ได้ก็สวดมนต์อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้มาสวดมนต์ค่ะ เป็นวันสุดท้ายนะคะของการเข้าพรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะ หกสิบเจ็ด นะคะ yasotharaก็จะอายุเข้า อีกหนึ่งปีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาเหลืออยู่บนโลกใบนี้อีกนานเพียงใด นะคะ ทราบเพียงว่าเราควรจะใช้เวลาของเราให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ใช้เวลาในการทำคุณงามความดีของเราให้คุ้มค่า ให้มีค่ามีราคามากที่สุดนะคะ นะคะ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะคะเนาะ ดังนั้นมีแต่บุญและความดีที่เราทำเท่านั้นที่จะมารักเรานะคะ ขนาดว่า yasotharaยังเห็นความเปลี่ยนแปลง ของ อ่าที่เกิดขึ้นจากกับตนเองเลยนะคะ เคยเห็นแต่คนอื่นว่า เป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้นะคะ เราไม่เคยเจอนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีธรรมะอะไรหลายๆอย่างมาให้เราเจอ เราถึงได้รู้ว่าโลกนี้เป็นรูปแบบของทุกขังอนิจจังอนัตตา เราไม่เจอวันนี้วันหน้าเราก็ต้องเจออยู่ดีนั่นเองนะคะท่านผู้ชม